เสร็จแล้วก็ทดสอบเนาะ เหินฟ้าฝาสิบทิศเนาะ 19 กพ 2567 เนาะ เกิดอีกหนึ่งฝาเนาะ นี่ฝานี่ก็เหินฟ้าฝาสิบทิศแบบชั้นเดียวเนาะ บ่สองชั้นเนาะ ยังบ่มีเจ้าของครับผม อยากได้ก็ทักมาเนาะ เลือกขั้วได้ หรือจะเอาเซ็ตกับขั้วสายโปร่ง 5 หุนมี 5 หุนครึ่งมีครับผม นี่ก็สิลองเซ็ต ลองบังคับด้วยสายโปร่งเนาะ จั่งค่อยบังคับด้วยขั้วตายเนาะ ขั้วตาย 43 52 6 เอี่ยว แต่อันนี้ขั้วเช็ด ก็คือเช็ดเปลี่ยนขั้วได้ 43 52 6 เอี่ยว ในขั้วเดียว ในชุดเดียว แล้วก็ขั้ว 44 นี่ฝัดสี่ซองได้เนาะ ขั้ว 44 ก็ฝัดได้ 55 ฝัดได้ 66 ฝัดได้เนาะ แล้วบัดนี้ก็ขั้วตองก็ฝัดได้ แต่ว่าเสียงสิบ่มีเนาะ เหล็ก 3 เม็ดเนาะ เพราะว่าผมเล่นก็คือเล่นลูกหนัก ผมเล่นแค่ 2 เม็ดเนาะ 2 เม็ดงานนี่ก็คือเอกฉันท์แล้ว สั่งให้สูงก็คู่ 5 คู่ 6 สั่งให้ต่ำก็คู่เอี่ยว คู่ 2 เนาะ สายกลางก็คือคู่ 3 คู่ 4 คันมีตัวมารับก็เป็นสูงเป็นต่ำได้เนาะ โอเคเนาะ นี่ มันจะสั่งได้ดังใจคิดไหม บ่รู้ บ่รู้ บ่ทันได้ฝัด เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ สี่สองเอี่ยว ขั้ว 43 นะ 3 4 เนาะ ขั้วบวกลบ ขั้วคีย์เขาเอิ้นเนาะ มันจะว่าข่อยสิฝัดได้บ่ นี่ก็คือฝัดฝาฝัดจานได้ลูกที่ผมเฮ็ดเนาะ เข้าฝาเข้าจานได้ เพราะว่าผมฝัดควบตั้งแต่เหินฟ้าลงมากับบันไดสี่ขั้น บันไดหกขั้น บันไดเก้าขั้น แล้วก็โซดาตานิ่มเนาะ ฝัดรวดเลยสำหรับผม <laughs> ข่อยคือ สี่สองเอี่ยวตีพื้น สี่เป็นสาม เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้าน พอได้ค้านมันพอกระเทือน นี่ฝัดได้หลากหลาย ฝัดแบบว่ากับฝาสี่ซองก็ได้ ฝาสังตองก็ได้ ฝาคู่สังสูงต่ำก็ได้ ฝาสิบทิศเนาะ 43 52 6 เอี่ยวฝัดได้ ตีพื้นยืนขั้วได้เนาะ แล้วก็นับหนึ่ง คู่เอี่ยว ยืนเอี่ยวแล้ว นับสองเนาะ
เป็นช่าง
เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้าน เป็นพ่อกระเทิน ตองนี้ตั้งคีกเนาะ มันจั่งค่อยได้ซองกลับกันเนาะ คันตองมันได้ซอง ตองมันสิบ่ขึ้นให้คู่เนาะ นับสอง สามก็คือเข้าขั่วแม่เนาะ นับสาม สี่ก็คือตีพื้นขั่วเนาะ ก็เบิ่งผมตั้งกล้องซี่ก็เพื่อให้เห็นโตซอง ซองแบบใดเนาะ เก็บฝา ยกผิดท่าเนาะ นี่แหละยกผิดท่า มันก็คือลูกในหงายออกเนาะ ตีพื้นน่ะ สนาข่อยเด้อ ไปตลาดซื้อแต่ซี่โครงไก่ มีงาอยู่สองสี่ไฮ่ เกิบก็เกิบขาดขาด ฟังเต้า อยู่สามสี่ก้อน เข้าขั่วสามแล้วตีพื้น สามเป็นสี่เนาะ ติดติ้ว ติดเตเรเรเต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  นับสี่ <laughs> นับสี่ยังบ่ได้อีกอยู่ <laughs> เอ้ย เข้าขั่วสามไหมเนาะ <laughs> ตีพื้นให้มันได้ซะก่อน แต่แต่ บ่ได้บัดนี้ หามข่อยไปเซิงแม่ฮ้างเอ้ย <laughs> บ่ได้เซิงข่อยซ้ำ
ดีใจในศักดิ์ในศรี ฉันนี่ยกย่อง ดีใจยิ่งกว่าได้ทอง
ก็ได้เฮ็ดใหม่ๆ ก็พอแต่เฮ็ดเสร็จก็ทดสอบทันทีเนาะ ว่ามันใช้ได้บ่เนาะ เหมือนเมียงเนาะ
ดีใจ ดีใจ
นับห้าติบัดนี้เนาะ นับห้านี่เอาดอกนอกงุบเข้าเนาะ ฟัดแฮงขึ้นพื้นสามครับผม นับห้า
ของฉันนะนี่ ถือว่าฉันคนโชคดี ปีนี้ที่ฝันเป็นจริง
ยืนห้าแล้วนับหก
ดีใจที่มีคนมาช่วย มาช่วยล้างถ้วยล้างจาน
ช่วยมาช่วยกัน
หุงข้าวซักผ้าถูบ้านช่วยการช่วยงานทั้งกลางวันกลางคืน ดีใจดีใจสดชื่นดึกดึกดื่นดื่นมีคนช่วยทำแทน
นับหกก็เดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วใช่ไหมขั้ว 4-3เนาะ
ฉันไม่ต้องคอยเป็นห่วงตำแหน่งเมียหลวงว่าดีใจดีใจ
<laughs> ถ้ายกว่าได้ก็เป็นจังซี่เนาะนี่ก็คือท่ายากข้อสอบด็อกเตอร์สำหรับคนฟอร์ดเนาะ
ดีใจฉันดีใจมาก อยากกล่าวคำว่าขอบคุณ
หาแล้วต้องไปเข้าขั้วคู่4คู่3 จังค่อยเดินไป 6ได้เนาะแต่ผมนี่ก็สิ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะถ้ามีจังหวะจะตอบแทนพระคุณ
บังคับมันให้มันเคลื่อน ลงในหงายออก
ซึ้งใจในน้ำใจพี่ปีใหม่ปีนี้
<laughs> ผมอาศัยเอาท่ายกได้เนาะ
อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วย อยู่ดี
อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วย
ปีนี้คงรวยมีทั้งน้อยทั้งหลวง ปีนี้
นี่คงรวยไปทั้งน้อยทั้งหลวง บ่ได้ผมก็บ่ยอม มันต้องได้เนาะ <laughs> นี่ผ่านไปขวด43สั่งคู่ยาวฮอดคู่6ได้เนาะบาดนี้ต่อมาขวด52ดอกนี้เซตเป็น 2ดึงออก
ดีใจที่มีคนมาช่วย มาช่วยล้างถ้วยล้างจาน
ดอกนี้เซตเป็น 5 ดึงออก
หุงข้าวซักผ้าถูบ้านช่วยการช่วยงานทั้งกลางวันกลาง
อันนี้นับฮอด3แล้วก็ต้องเข้าขวาก่อนค่อยนับ 4 เนาะเพราะว่า
ดีใจดีใจสดชื่นดึกดึกดื่นดื่นมีคนช่วยทำแทน
มันตีพื้นบ่แม่นขวาบ่ได้อยู่แล้ว
ฉันไม่ต้องคอยเป็นห่วงตำแหน่งเมียหลวงก็ดีใจดีใจ
เนาะ เฮ็ดขึ้น อ่อนแม่นบ่ล่ะฟัดฝาฟัดจานได้เนาะ4 2ยาวยื่น4
ดีใจฉันดีใจมาก อยากฝากคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ถ้ามีจังหวะจะตอบแทนพระคุณ
เดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วสั่งคู่เดียว
ซึ้งใจในน้ำใจพี่ปีใหม่ปีนี้ยิ่งกว่าถูกหวย อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วย
อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วย
ฉันนี่เลยซวยได้เลื่อนเป็นเมียหลวง ฉันนี่เลยซวยได้เลื่อนเป็นเมีย
เลื่อนเป็นมีหลวง เห็นว่าตั้งแต่อยู่จุดเก้า90 องศาเนาะคันขวาบวกลบเนาะ มันเลยจะจับทางบ่ได้ง่ายๆว่าขวาใดเนาะ นับ2เข้าขวาแล้วเดินหน้าหลังซ้ายขวาได้หมดบาดนี้เนาะ เสียเอาลูกหลังไปหน้าเนาะซองจังใดเบิ่งเอาครับผม นับ3นี่เข้าขวาก่อนค่อยนับ4ได้บัดนี้เนาะ เข้าขั้วแบบฟรีคิก2ขั้วไว้หน้าหลังเนาะ เดินไป5ก่อน ค่อยกลับมา4อ๋อ จ้า2เตะ <laughs> เอ้า มองผิดอีกแล้วว่าเป็นหยังครับผมก็เพราะว่าผมบอกว่าเขาขวามันค่อยนับ4เนาะบัดนี้เสือลุงได้ไงออก แล้ว นับสี่เนาะ นับห้า กระโดน เบิ่งสิเข้าขั่วแฮงที่สุดในโลกให้เบิ่งเนาะ กะมันสิแตกบ่ สิเป็นคู่ห้าให้บ่เนาะ บ่แตกนะ แม่นเป๊ะเนาะ เข้าขั่วแล้วนับหก เอาซ้ายขวางุบเข้าเนาะ นี่ ฟัดแฮงขึ้นพื้นเนาะ หกเนาะ นี่ สี่สาม ห้าสอง หกเอี่ยว โอ้ย สี่สาม ห้าสอง ผ่านไป ต่อมาหกเอี่ยว สองเซตเป็นเอี่ยว ยกออก ห้าเซตเป็นหก ยกออก กระเดาใต้ต้นกระโดน ง่ายบ่ซั่น หมู่เจ้าว่าง่ายเด้ เบิ่งผมฟัดง่ายง่าย สี่สองเอี่ยวยืนสี่ เข้าขั่วแบบแม่นๆ เนาะ หันขวาตัดออกซ้ายขวาเฮา มันจะเข้าขั่วได้แม่น เบิ่งเข้าขั่วแบบแรงที่สุดในโลก นับหนึ่ง บ่พลาดเนาะ เข้าขั่วแล้วซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเนาะ สิเอาหน้าไปหลัง หลังไปหน้าเนาะ นับสอง เนาะ บัดนี้ก็ยืนสองแล้วก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขั่วแม่ ขั่วหกเอี่ยวแม่ นับสาม ส่องบ่ถืกทางซื่อ แต่มันลูกในหงายออกแท้เนาะ ผมส่องคู่เมื่อกี้มันเลยขึ้นขีกเนาะ นี่ล่ะก็ปัญหาของมัน อย่าฟ้าว เวลาฟัดฝาต้องนิ่งเนาะ ฟัดเหล็กต้องนิ่ง บ่ว่าจานบ่ว่าฝาครับผมเนาะ ตั้งสามไปเลย แล้วบัดนี้เข้าขั่วคู่หกคู่เอี่ยวก่อน จั่งค่อยนับสี่ คู่เอี่ยวเนาะ แล้วค่อยนับสี่เนาะ ดอกในหงายออกไปเลยเนาะ เนาะ ยืนสี่แล้วนับห้า เนาะ ตรงนี้ตั้งชี้ไปเลยเนาะ มันจะค่อยได้ส่องเข้ากลับกันจังซี่เนาะ นับห้าไปเลย ลูกในหงายออก เดินโดยไม่ต้องเข้าขั่ว แม่งได้บ่ล่ะ <laughs> ได้อยู่ ขึ้นบ่เพียงก็ได้ <laughs> เขาท่าปลาเลื่อนลูกแม่นเนาะ เฮ็ดจังใดได้ อื้อ นับหก บัดนี้เข้าขั่ว <laughs> เอาดอกน้องงูเขาก็น่าหกนี่เนาะ เตี้ยว นับหก นะ แล้วมันตีพื้นขวาได้บ่ชมเนาะ ตีพื้นหกเป็นเอี่ยว เนาะ คันตีพื้นขวาได้แล้วแสดงว่าลูกกับฝาเข้ากันได้เนาะ
แลงแล้ว
เอาหัวบันไดเช็ดมือ แล้วเอาขวดซีซีตั้งซีซองเอี่ยวตลอดลองเบิ่งบัดนี้เนาะ เอา2 เม็ดนี่ล่ะ เขาบ่เอา3 เม็ดดอก แม่นฝัดซีซองก็ได้ มันเชยเนาะ
ไม่เล็งเดียว
<laughs> มันบ่มีเสียงดิ้นนั่นเด้
หน้าเฮือน
ขั้วซีซีตั้งซีซองชม
อ้าย
เกือบสวอยฮีหับฮีฮอนฮอนทนบ่มีหม่องไปฮอนฮอนเป็นหนาวเป็นไข้
เมื่อหน้า
เนาะก็สั่งคู่เอี่ยว
ไหลลงมอยมอย นี่บ่
ตีลังกาฝา
เฮ็ดมือเหยาเหยา
สี่สองเอี่ยว
ได้แล้วปล่อย
จะสู้หรือว่าสิถอย
หัวใจล่องลอยเสียศูนย์มนมาง
ตาแล้ว
น้ำใจบ่จริงไหลล้นทิม
นับสอง
จากจาก
คือจังน้ำตาไหลหลากคือมาก
ล้น
ใจของนาง
ไหลเหีย
นับสองใหม่
ห้วยไหลล้นห้วยล้นนอง
ล้นทางบ่มีผู้ใดตันทางเติดจังปางห้างเฮ็ดโซ นับสามบ่ได้ดอกเนาะตีพื้นขวานี่เนาะ
ของพ่อคำตั้งแต่เช้าฮอดค่ำคิดน้
<laughs> บ่ได้อีหลี เพราะว่าคลื่นปานกลางบ่แม่นคลื่นโดยเฉพาะของเหล็กฝาเนาะ แค่ว่าตีพื้นขวาได้ก็โอเคแล้วครับเนาะ
น้ำเจ้า
สี่สองนับห้า
ย้อนมักเจ้าหลาย
อ้ายเกือบสวอยสี่สองนับหก ง่ายบ่พระเจ้าว่าง่ายเนาะ จังได้ว่าฟัดยากว่าเหล็กไหมเนาะ <laughs> เนาะฟัดง่ายก็ดอกแม่ลงเนี่ยเนาะ <laughs> ง่ายง่ายเพราะว่าติดติดติดลองฟัดอะไรไปเลยเดี๋ยววันนี้เข้าครัว
น้ำใจบ่จริง
ไหลล้นทิ้งล้นนอกจากเข้าครัวคู่สี
จังน้ำปลาไหลหลาก
คือเรื่องมากน้ำใจของนาง
ไหลเหียไหลห้วย
ผมสิลองตีพื้นขวาลองเบิ่งกันนะ
ล้นทาง
บ่มีผู้ใดตันทาง
ห้าง
ไปได้ตีพื้นขวาเนาะเห็นว่าสี่ตีพื้นสามได้เนาะ
เขาแรง
บ่ทันตกทองพอคำนะ
ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำคิด
น้ำคิดน้ำจังแม่นปลาโล
กิน
คู่ห้า
บ่ได้นอนก็บ่หลับ
ยืนห้าแล้วเข้าขั้วสาม
เจ้าป่านของนะโม
เนาะ นี่ล่ะฝัดขั่วคู่ก็ประมาณนี้เนาะ เข้าขั่วสาม จะเอาทางหลังก็ได้ ทางหน้าก็ได้เนาะ นี่ เข้าขั่วคู่สามเนาะ ยืนสามได้ไหม ชม บ่ได้เว้ย <laughs> เนาะ เป็นหก หกแล้วยืนหก ก็เข้าขั่วแค่นั้นนะ ย่ำเข้าขั่วได้มาสุดพี่แม่เนาะ สามเนาะ ซองคู่ดิ ขั่วคู่เนาะ จะเป็นซองคีกคือขั่วคีก บวกลบบ่ได้เนาะ
ขวดใหญ่ขวดน้อยถ้ามียินดี
เอาอะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ย เอาสองเนาะ เนาะ เห็นบ่ ก็ฝัดประมาณนี้แหมเนาะ ง่ายบ่ เข้าขั่วทางหลังลองเบิ่งเนาะ เอาสี่
เป็นเหล้า กินแล้วก็เมา บ่เน่าบ่
เนาะ ก็ประมาณนี้แหมเนาะ ลองตีพื้นสี่เป็นสามเนาะ ตีพื้นขั่ว
ยังบ่สนข่อยคนมักเมา
แม่นเป๊ะเนาะ อยากได้กะทักมา นี่กะฝัดสี่ซองแล้วกะฝัดขั่วสี่สี่หน้าลายไปเลยก็ได้ นั่นก็คือฝาสิบทิศ สามารถก็ฝัดสี่ซองนี่ตีพื้นขั่วได้เนาะ ตีพื้นสี่เป็นสามได้ ก็นี่ล่ะฝาสิบทิศครับผมเนาะ ก็สมค่าราคามัน เพราะว่าอานุภาพมันร้ายแรงเนาะ ฝัดได้หลายหลากเนาะ อยากได้ก็ทักมาเนาะ ราคายังบ่ทันได้ขึ้นครับผมเนาะ